อ๋อใส่
จะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะต้องขออภัยเนื่องจากว่า สัญญาณขัดข้องทางภูเขานิกนะคะ เราก็ได้รับการแก้ไขโดยการปล่อยนกยูงไฟ นะคะ ก็มาพบกันตามเดิมนะคะ ต้องขออภัยนะคะสัญญาณไม่ดี สัญญาณไม่ดีหรือว่าสันดานไม่ดี ก็แล้วแต่คำพูดของวัยรุ่นนะคะก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะคะมารับต้นกันใหม่ พบในการไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีก็เลยต้องตัดมานับหนึ่งใหม่นะคะ กับไลฟ์สดนะคะ เกร็ดยาภูมิปัญญาตำรับยาหลวงปู่วัดคีรีวงศ์ตอนที่486 87 และ 88 ในค่ำคืนนี้ กับเราท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านเพื่อเป็นสาระในการดูแลสุขภาพให้แก่ชาวบ้านและประชาชนเป็นสมบัติของเราท่านทั้งหลายที่จะได้จดได้จำนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสุดๆข้อดีข้อเสียข้อปฏิบัติสัดส่วนที่ใช้ปริมาณการกินและปริมาณการใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อความปลอดภัย และเพื่อการใช้ยาอย่างถูกต้อง สามารถ ตั้งคำถามและสามารถสอบถามเกี่ยวกับการใช้ในครัวไทยได้นะคะ ก็ขอเจริญพรทั้ง70ท่านนะคะให้ครบ100ท่านเราก็จะลุยกันใหม่นะคะตอนที่486 87และก็88นะคะ เมื่อกี้ สัญญาณไม่ดีเลยตั้งต้นใหม่นะคะใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะจะเป็นต้นว่า ชาตามปลายมือปลายเท้านะคะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวปวดข้อต่างๆนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องตาเสียเราเปลี่ยนตาเสียเป็นตาใสนะคะ เราสามารถดูแลสุขภาพได้ด้วย การใช้ยาสมุนไพรนะคะเปลี่ยนคนที่มีปัญหาเรื่องตาตาไม่ค่อยดีนะคะเปลี่ยนตาดีให้เป็นตาดียิ่งกว่าเดิมหรือเปลี่ยนตาที่มีปัญหาให้เป็นตาใส ตาเสียคือเกิดจากตาต้อต่างๆเป็นต้นนะคะให้เป็นตาใสนะคะเอาเนี่ยนะคะ87ท่านนะคะเรา101ครบหนึ่งท่านก่อนเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยนะคะเพื่อจด อะไรจดวิธีการทำอะไรทำยาที่อยู่ในครัว นะคะก็ขอเจริญพรทุกคนนะคะที่เข้ามายังติดตามรับชมเหนียวแน่นนะคะ106ท่านนะคะขอบคุณนะคะ ต่อไปนะคะ เกล็ดที่486นะคะ จำไว้นะคะเกล็ดที่486ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้คือมือ เท้าชาแต่ไม่ใช่เย็นชาหรือว่าชาเย็นนะคะแต่ไม่ใช่เป็นประเภทที่ไปนั่งขอทานไม่เอานะคะมือเท้าดีอย่าไปขอทานนะคะ ใครที่มีปัญหามือเท้าชา จะแก้ไขอย่างไรถ้าเรามีตะไคร้อยู่ข้างบ้านเรามีขิงสดอยู่ข้างบ้านเราจะทำยังไงดีกับ การรักษาโรคนี้เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปนะคะวิธีการง่ายๆจำว่าโยมหนึ่ง ขิงมาหนึ่งแง่ง ขิงมาหนึ่งแง่งขิงสดมาหนึ่งแง่งล้างให้สะอาดหั่นบางๆชั่งให้ได้10 กรัมหรือว่าเอามาหนึ่งกำมือ สองตะไคร้หนึ่งต้นถอนมาล้างให้สะอาด นะคะทั้งยาวๆเลย ล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็แปรสภาพหั่นฝอยๆๆๆนะคะ โต๊ะคุ้งนะคะติวาพรแล้วก็ฉลวยนะคะทุกคนนะคะ เมื่อได้ทั้งสองอย่างแล้วแปรสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปใส่ในหม้อสแตนเลส ใส่น้ำไป 2,000 ซีซีหรือ2 ลิตร ตั้งไฟต้มจนเดือด เมื่อเดือดแล้ว ก็ยกลงกรองเอาแต่น้ำ นะคะกรองเอาแต่น้ำ เมื่อกรองเอาแต่น้ำแล้ววิธีการใช้ข้อที่หนึ่ง ถ้ามีอาการมือเท้าชาเพิ่งเริ่มเป็น ก็ให้รับประทานครั้งละ30 ซีซีหลังอาหารเช้ากับหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารเย็นแต่ใส่น้ำผึ้งเกลือมะนาวเล็กน้อย กรณีที่หนึ่งถ้าว่าเพิ่งเริ่มเป็นคือไม่ถึงประมาณไม่เกิน15 วันหรือว่า1 อาทิตย์เป็นต้นไปนะคะถือว่าเป็นระยะเบื้องต้น ให้รับประทานหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นครั้งละ30 ซีซี บีบมะนาวเกลือน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ กรณีที่สองที่เป็นเรื้อรังนะคะมือเท้าชาเรื้อรังไม่มีความรู้สึกแล้วนะคะ ให้รับประทาน หลังอาหารเช้าหรือก่อนอาหารเช้า
60 ซีซีค่ะ
หลังอาหารเช้ากับหลังอาหารเย็น60 ซีซีแต่ว่าจะต้องมีข้อแม้ ว่าต้องใส่เกลือน้ำผึ้งมะนาวถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ใส่หญ้าหวานถ้าไม่มีหญ้าหวานก็ใส่น้ำตาลทศกร ได้นะคะ หลังจากนั้น ก็รับประทานที่เหลือก็อุ่นไว้นะคะจะช่วยบรรเทา เกี่ยวกับมือเท้าชาแต่ไม่ใช่เย็นชานะคะหายแล้วแต่ร่างกายอ่อนแอเป็นภูมิแพ้ด้วยทำให้เป็นหวัด อรปภานะคะโอเค <coughs> นี่คือเกล็ดที่ 486 นะอันถ้าเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายก็จดจำนำไปใช้ เราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจลาดอดวัดคีรีวงศ์นะคะคีรีวงศ์กอไก่การัน เกล็ดยาภูมิปัญญาตำรับยาหลวงปู่นะคะ50 หมู่ 9บางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เป็นสาระในการดูแลสุขภาพสมุนไพรในครัวไทยครัวโลกกินอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคนะคะเกล็ดที่ 486 เสร็จไปแล้ว ต่อไป ใครที่มีปัญหาตอนที่ 487 นะคะ ตอนที่487นะคะว่าด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องปวดแต่ไม่ใช่ปวดใจนะคะ ปวด ตามข้อปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อเนื่องจากบางคนก็เป็นกระสายน้ำ นะคะบางคนก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายบางคนก็มีปัญหาเรื่องเกาลอยมาตูนะคะ ต่างๆนานานะคะ ทำยังไง วิธีการง่ายๆ เดินไปข้างบ้าน แล้วก็มองไปที่กอตะไคร้พอเห็นตะไคร้เสร็จเรียบร้อยถอนมาล้างให้สะอาด เอาที่มันแห้งๆออกแล้วก็หั่นฝอยๆๆๆหยิบมาหนึ่งกำมือ หยิบมาหนึ่งกำมือของเรานะคะเนี่ยกำมือหลวมๆนะคะ หยิบมาหนึ่งกำมือแล้วก็ใส่ในหม้อสแตนเลส นำน้ำมาใส่2 ลิตรต้มจนเดือดเมื่อเดือดแล้วก็ กรองยกลงมากรองเอาแต่น้ำกากเททิ้ง วิธีการรับประทานสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดต่างๆนะคะปวดข้อปวดหลังปวดเอวต่างๆ ตักมาหนึ่งแก้วกาแฟ นะคะรับประทานก่อนอาหาร ใส่น้ำ มะนาวใส่เกลือเล็กน้อยใส่น้ำผึ้งเล็กน้อยกวนให้รสกลมกล่อมและรับประทาน60 ซีซีก่อนอาหารเช้า60 ซีซีหลังอาหารก่อนอาหารเย็นนะคะ เด็ก ที่ต่ำกว่าอายุ12 ปีให้รับประทานคนที่มีท้อง คนที่เป็นฟอกไตยังเพิ่งรับประทานก่อนนะจ๊ะโยม นี่ตอนที่487ว่าด้วยปวดตามข้อ ข้อเข่าปวดหลังปวดเอวนะคะยกเว้นปวดใจ
อาจารย์คะ คนที่มีอาการไม่เกิน1 สัปดาห์ทานเท่าไหร่คะ
คนที่ไม่มีอาการไม่เกินสัปดาห์ทานเท่าไหร่นะคะก็บอกไปแล้วนะคะ30 ซีซีนะคะ
และถ้าเกิน1 สัปดาห์
ถ้าเกินมันพวกนี้เนี่ยเกินนะถือว่าเป็นผู้ป่วยที่เรื้อรังแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ปริมาณ60 ซีซีเหมือนกับข้อ1ข้อ2ที่แจ้งไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ต่อไปตอนที่488นะคะ ตอนที่488นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องตา ตาเสีย เปลี่ยนเป็นตาใสนะคะตาเสียในที่นี้ไม่ใช่ว่ามองอะไรไม่เห็นนะคะ เช่นตาฝ้าฟาง เป็นใยดำๆขาวๆแสบเคืองตาน้ำตาไหลเป็นต้น ใช้สูตรนี้ได้นะคะเพกาดองเก็บไว้ได้กี่วันคะเพกาดองเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยค่ะ วิธีการทำสูตรนี้นะคะขอใบหม่อนนะคะนั่นเอามา สำคัญที่สุดนะคะ วิธีการทำสูตรนี้นะคะใบหม่อน20 ใบ จำไว้นะคะใบหม่อน20 ใบล้างให้สะอาด นะคะนี่ใบหม่อน20 ใบล้างให้สะอาด2ลูกของใบหม่อน ลูกของใบหม่อนกี่ลูก ลูกของใบหม่อนเราใช้แทนมะนาวนะคะ เราประหยัดมะนาว ใบหม่อน20 ใบ หรือถ้าชั่งน้ำหนักก็ได้ประมาณ50 กรัมสด ถ้ามีตาชั่งก็ชั่งถ้าไม่มีตาชั่งก็เอามา20ใบ2ลูกของมนนะคะ ถ้าลูกเล็กก็10นะคะถ้าลูกใหญ่ก็5ลูก มันมี2สายพันธุ์นะคะ ถ้าลูกเล็กก็10ลูกถ้าลูกใหญ่ก็5ลูกวิธีการทำนะคะเมื่อได้สมุนไพรทั้งสองอย่างแล้ว เมื่อได้สมุนไพรทั้งสองอย่างแล้วขั้นตอนต่อไปก็ นำไปต้มกับน้ำ1 ลิตรให้เดือด นะเมื่อต้มเดือดแล้ว กรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อกรองเอาแต่น้ำก็รับประทาน ก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นครั้งละ60 ซีซี นะคะ ก็620มันก็เกือบหมดแล้วอะที่เหลือก็อุ่นถ้าหมดก็ทำใหม่จะช่วยดูแลตาเสียให้เป็นตาใส นะคะตาเสียให้เป็นตาใสได้อย่างดีนะคะต่อไปจะนำสู่ภาคปฏิบัตินะคะและจะมาสรุปนะคะ 19:26 น.แล้วนะคะต่อไปเราจะให้ดูภาคปฏิบัตินะคะ เตรียมนะคะเชิญค่ะ เดี๋ยวอาตมาจะมาสรุปนะคะ จะสรุปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหลินนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของอาการ มือชาเท้าชานะคะ ค่ะ ภาคปฏิบัตินะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เตรียมตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือนำตะไคร้มา1ต้นหรือ1กำมือหลวมๆนะคะ ที่พระอาจารย์ได้แนะนำไว้ข้างต้นนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้เราได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกตะไคร้นะคะ มีรสหอมปลานะคะ แล้วก็สรรพคุณนะคะ ยังช่วยในการขับลมในข้อแก้ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้ลงหม้อก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวขิงนะคะ นี่ค่ะ เราได้เตรียมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้างกับน้ำสะอาดนะคะ ค่ะ ขิงนะคะ มีรสเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับลมในข้อด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงน้ำนมด้วย ถ้าเป็นสตรีมีครรภ์นะคะ แต่วันนี้เรามาพูดในเรื่องของการขับลมแก้มือชาเท้าชานะคะ หนูได้นำของทั้งหมดลงในหม้อแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้มจนเดือดนะคะ ค่ะ เดือดแล้วนะคะ อันนี้สาเหตุต่างๆที่ทำให้มีอาการมือชาเท้าชานะคะ เกิดมาจากการนั่งในท่าเดิมนานๆ หรืออาจจะเป็นเพราะเรามีโรคประจำตัวนะคะ หรือเป็นแบบหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ อันนี้นะคะ ยาตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ลดอาการมือชาเท้าชานะคะ การทานนะคะก็จะเป็น ใช้น้ำผึ้งนะคะ นิดนึง นี่นะคะ หนูใส่มานิดนึง จ้ะแล้วเราได้น้ำที่เดือดแล้วนะคะก็กรองเอาแค่น้ำอย่างเดียวนะคะแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้สำหรับคนที่เป็นมานานไม่เกิน15วันนะคะให้ใช้30 ซีซีนะคะ ส่วนคนที่เป็นมานานเกิน15วันหรือ1เดือนนะคะให้ใช้ปริมาณ60 ซีซีหรือ1แก้วกาแฟนะคะ ให้ทาน ก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะแล้วก็อันนี้เราได้เตรียมมะนาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาใส่มะนาวกันค่ะ นี่นะคะ ใส่นิดเดียวนะคะเพื่อความกลมกล่อมของรสชาติแล้วก็จะแทรกเกลือนิดนึงนะคะ
เปลี่ยนคนต่อไป
ค่ะอันนี้แก้วนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำดื่มนะคะต่อไปฟังพี่ข้ออธิบายเรื่องภาคปฏิบัติของโรคในข้อนะคะ
พูดเลยค่ะ พูดเลยค่ะพี่พึ่งเดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่พึ่งพูดเลย
ค่ะดิฉันรมนทิพย์บวรวิทย์พรธนานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์พระอาจารย์มหาขวัญชัยนะคะที่เปิดโอกาสให้ดิฉันได้มา ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการ รักษาโรค เกาต์นะคะโรคปวดข้อต่างๆนะคะปวดเอวปวดหลังเป็นซึ่งเป็นก็มี2ระยะนะคะระยะแรกเราก็ ดื่มน้อยๆนะคะระยะหลังก็คือต้องดื่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เรา จะใช้ในวันนี้ก็มีตะไคร้นะคะมีตะไคร้ปริมาณของตะไคร้ก็จะใช้1กำมือหลวมๆนะคะหรือว่าประมาณ50 ซีซีค่ะ50 กรัมนะคะนี่นะคะ1กำมือหลวมๆประมาณแค่นี้นะคะหั่นฝอยเรียบร้อยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะใส่ลงไปนะคะนี่นะคะ
คุณเวลาด้วยที่ใส่เลยค่ะเดือดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำกี่ลิตรคะ
เรียบร้อย ใช้น้ำปริมาณ2 ลิตรค่ะ
เดือดแล้วทำไงคะ
เดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็
เมื่อต้มตะไคร้เดือดแล้วทำไงคะ
เมื่อต้มตะไคร้เดือดแล้วก็ ตักเอาแต่น้ำขึ้นมานะคะ
รับประทานอย่างไรคะ
ใช้ ใช้ เติมให้กลมกล่อมด้วยการเติมน้ำผึ้งนะคะกับ
เดี๋ยวก่อน
เกลือแล้วก็
กรณีผู้ป่วยเพิ่งเป็นไม่เกิน1 สัปดาห์
กรณีผู้ป่วยเพิ่งเป็นนะคะไม่เกิน1สัปดาห์
รับประทาน
ใช้รับประทานปริมาณ30 ซีซีก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ
ปรุงด้วย
แล้วก็เติมด้วยปรุงด้วยเกลือนะคะ1ลำหัดเล็กน้อยนะคะหรือ แล้วก็
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะคะ
มะนาวไม่ต้องพูด
ชื่อ นี่นะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะคะแล้วก็บวกกับมะนาวด้วยเพื่อที่จะเติมรสให้กลมกล่อมนะคะพร้อมที่จะรับประทานค่ะ
กรณีที่เป็นนานเกิน1 สัปดาห์ค่ะ
กรณีที่เป็นนานเกินสัปดาห์ก็ใช้ปริมาณ60 ซีซีนะคะ ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวยาให้
โอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปก็ฟังเรื่องใบหม่อนต่อนะคะ
จบค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเมื่อกี้ก็ฟังไปสองเรื่องแล้วนะคะมือชาเท้าชานะคะหาง่ายๆเลยขิงกับตะไคร้นะคะแล้วก็ในส่วนของ เกาต์รูมาตอยด์ปวดตามข้อนะคะใช้อะไรนะคะตะไคร้นะคะที่นี่มาดูดวงตานะคะใครตาไม่ค่อยดีแต่ยายังโอเคนะคะสำหรับใครที่ตาไม่ค่อยดีหมายถึง ตาแดงตามีน้ำตามีขี้ตาเคืองตา เมื่อกี้มีคำถามมาถามว่าตาต้อทานได้ไหมนะคะเดี๋ยวมาฟังนะคะสิ่งที่ต้องใช้เมื่อกี้พระอาจารย์บอกไปแล้วใบหม่อนหรือต้นมัลเบอรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่กินลูกหรือว่าจะเป็น สายพันธุ์ที่เอาไว้เลี้ยงใหม่นะคะก็ใช้ได้นะคะในส่วนของใบหม่อนนะคะเอามา20ใบหรือประมาณ1กำมือหรือประมาณ50กรัมนะคะอันนี้ใส่ลงไปในน้ำที่ต้มเดือดนะคะ2ลิตรนะคะแล้วก็เพิ่มด้วยลูกมัลเบอรี่ถ้าไม่มีก็ใช้ตัวมะนาวแทนนะคะแต่ว่าไหนๆก็มีต้นปลูกเอาไว้ข้างบ้านแล้วเอาลูกมันมาใช้นะคะลูกเขาก็จะออกรสเปรี้ยวนะคะก็ จะช่วยในเรื่องของเพิ่มวิตามินด้วยนะคะตัวใบหม่อนเองนะคะเขาก็จะมีออกรสจืดๆนะคะตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้วเขาก็จะช่วยในเรื่องของเบาหวานไขมันความดันด้วยนะคะต้มเดือดเรียบร้อยยกลงกรองเอาแต่น้ำนะคะแล้วก็ตักน้ำมานะคะ60 ซีซีปรุงรสนะคะด้วย เกลือหน่อยนึงนะคะน้ำผึ้งอีกหน่อยนึงนะคะเวลากินก่อนอาหารเช้ากับเย็นกินต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งนะคะแต่สิ่งสำคัญคนที่เป็นโรคตาจะหายไม่หายอยู่ที่หมอ 50% อยู่ที่คนไข้อีก 50% คืออะไรบ้างของแสลงทั้งหลายมีอะไรบ้างต้องห้ามกินนะคะ1คือ ข้าวเหนียวค่ะ 2คือของหมักดองทั้งหลาย หน่อไม้ปลาร้าปลาแจ่วขัดใจชาวอีสานนิดนึงนะคะ ขออภัยในช่วงรักษาตัว1เดือนของดก่อนนะคะ ของที่ กระตุ้นอย่างเช่นเหล้าเบียร์บุหรี่ทั้งหลายให้งดนะคะ สูตรนี้นะคะรับประทานได้ทั้งคนที่เพิ่งมีปัญหาทางสายตา หรือคนที่มีปัญหาตาต้อแล้วก็ตามนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ใบหม่อนที่กรองเป็นกากเอามากินเป็นกับข้าวได้อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวฟังสรุปจากพระอาจารย์นะคะ
ก็ได้ชมภาคปฏิบัติกันไปแล้วนะจ๊ะโยมก็ถ้าไม่เข้าใจกรุณาย้อนกลับไปดูที่อาตมาอธิบายนะคะเพราะบางคนก็กลัวโทรศัพท์มือถือนะครับปั๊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 บนะคะพอจับเสร็จเรียบร้อยเหมือนมีเจ้าเข้าลงนะคะบางคนบางท่านนะคะไม่ต้องหมุนแล้วนะคะ โอเคนะคะในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านในค่ำคืนนี้ตอนที่486 87และ88นะจะเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายที่ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนะคะในค่ำคืนนี้ช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อดูแลสุขภาพเพื่อสืบสานภูมิปัญญาของชาติให้อยู่คู่กับประเทศชาติของเรา นะคะเจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรในครัวไทยครัวโลกนะคะเจ็บป่วยด้วยเจ็บป่วยกายรักษาด้วยสมุนไพรไทยเจ็บป่วยใจรักษาด้วยศีลห้าเป็นสโลแกนที่เราท่านทั้งหลายจะต้องรับชมรับฟังกันทุกคนทุกท่านนะครับ ขอมีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้วันนี้เจริญพร